นายกรัฐมนตรีมาเลเซียคนนี้เป็นคนที่ใช้ไม่ได้ ท่านผู้ชมผมจะเล่าประวัติตำนานของอันวาร์ อิบราฮิมให้ฟัง อันวาร์ อิบราฮิมจะได้เข้าใจ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ย มันกลับมีความเข้มข้นมากขึ้น เพราะการที่ เขมรได้วางทุ่นระเบิดแล้วทหารไทยไปเหยียบกับดักระเบิดนั้น มันพิสูจน์ชัดเจนอีกแล้ว ซึ่งผมกำลังรอ ความเห็นจากบรรดาผู้ที่อุ้ม เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม สองห้าสี่สี่ อยู่ ไม่ว่าจะเป็น ท่านด็อกเตอร์อัครพงศ์ หรือในทรงฤทธิ์ หรือหลายๆคนรวมทั้งคุณจักรภพเพ็ญแข <coughs> ที่บอกว่า เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม สองห้าสี่สี่ นั้นยังมีประโยชน์ ก็มีประโยชน์สิครับ มีประโยชน์ในการยื่น คำประท้วงไปอีกครั้งหนึ่ง ไม่รู้ว่าเป็นครั้งที่กี่ร้อยแล้ว เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยคนที่อุ้ม เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม สองห้าสี่สี่ ต้องรู้นะครับว่าเหตุผลที่เกิดขึ้นเช่นนี้ก็เพราะว่า เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม สองห้าสี่สี่ นะแน่นอนที่สุด เขมรนั้นเป็นประเทศที่ ชั่วช้าที่สุดในโลกนี้ ผมยังไม่เคยเห็นประเทศไหน มีความเลวทรามต่ำช้าเท่ากับประเทศเขมร ที่สำคัญก็คือว่า <coughs> ถึงเวลาแล้วหรือยังที่กระทรวงการต่างประเทศ นะฮะ ซึ่งผมจะมีเรื่องพูดกับกระทรวงการต่างประเทศนิดหน่อย นะให้เห็นว่าพวกคุณ เริ่มปรับตัวได้หรือยังว่าคุณยอมรับหรือยัง ว่า เอ็ม โอ ยู สองห้าสี่สาม สองห้าสี่สี่ ที่พวกคุณอุ้มกันมาตลอดชีวิต <coughs> ร่วม ยี่สิบ ปีนั้น เป็นเป็นข้อตกลง ทำความบันทึกทำความเข้าใจ ซึ่งกลายเป็นสนธิสัญญาแล้ว ในยุคสมัยคือคือคุณคุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ <coughs> เอาข้อตกลง เอ็ม โอ ยู นั้นไปจดทะเบียนใน สำนักเลขาธิการสหประชาชาติให้กลายเป็นสนธิสัญญานะฮะ จริงๆแล้วการที่มีฐานไทยโดนกับระเบิดนั้นก็เสียดายครับเสียใจมากๆแต่ในขณะเดียวกัน ถ้าจะพูดไปแล้วมันก็เป็นเหตุอีกอันหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้เรา สามารถที่ใช้มาตราที่ หกสิบ ของอนุสัญญากรุงเวียนนาปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ที่จะยกเลิก เอ็ม โอ ยู ยกเลิกสนธิสัญญาอันนี้ได้ทันที ที่ผมอยากฟังมากๆไม่ว่าจะเป็นสายคุณจักรภพเพ็ญแข ดร.อัครพงศ์ กลุ่มบรรดานักวิชาการ เจ็ดจุดหนึ่ง ล้านบาท สมัยยุคคุณ คุณ พรรคพรรคพรรครัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์ได้มอบเงินมาให้ โดยที่คุณโกสิทธิ์พิรมอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศเป็นคนดำเนินการ <coughs> ว่าคุณมีความเห็นยังไง เรายังจะต้องประท้วงต่อไปหรือไม่นะฮะ เอ่อ <coughs> อันหนึ่งที่ <coughs> ผมคิดว่า วันนี้เนี่ยมันตัวตนที่แท้จริงของนายอันวาร์ อิบราฮิม นายกรัฐมนตรี ประเทศมาเลเซียออกมาให้เห็นชัดเจนว่าอันวาร์ อิบราฮิมนั้น ยืนข้างกัมพูชาตลอดเวลา นะ อนุทินชาญวีรกุลได้กระทำสิ่งหนึ่งซึ่งผมคิดว่านานๆเขาจะทำดีสักทีคือการประกาศยกเลิก นะฮะข้อตกลงในการ นะฮะ เซ็นสัญญา สันติภาพที่มาเลเซียที่เขาเรียกว่า Joint Declaration ว่าเขายกเลิกนี้ไปเลยเขาไม่เอาละ อันวาร์ อิบราฮิมนั้นกระโดดตัวยาวเลยก็ลงมาไม่ยอมมาพูด และไม่ยอมตำหนิกัมพูชาในเรื่องนี้ กลับมาเน้นว่าจะต้อง กวาดล้างจะต้อง เอ่อถอดทุ่นระเบิดออกให้หมดซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่มีมานานแล้วและเรียกร้องมานานแล้ว อันวาก็น่าจะรู้แต่เขมรไม่ยอมทำมิหนำซ้ำไม่ยอมทำก็ยังวางเพิ่มเติมอีก เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยไอ้นายกรัฐมนตรีมาเลเซียคนนี้เป็นคนที่ใช้ไม่ได้ ผมได้ข่าวว่าทางกลุ่มพลัง พลังรวมพลังแผ่นดินไทย ซึ่งมีคุณนิติธรล้ำเหลือนกเขา วันเสาร์ ที่ ยี่สิบสอง เขาจะเริ่มตั้งขบวน และเดินขบวนไป ประท้วงที่สถานทูตมาเลเซีย หลังจากนั้นก็เดินทางต่อไปไปประท้วงสถานทูตอเมริกาอีกต่อไป ท่านผู้ชมครับ มีเวลาว่างไปร่วมกับเขาได้เลยฮะผมเห็นด้วยสนับสนุนเป็นอย่างที่อย่างเต็มที่ ส่วนผมนั้นคงไปไม่ได้เพราะผมต้องเตรียมตัวที่ออกรายการในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสาม ไปช่วยๆกันครับไปแสดงพลังให้เห็นนะฮะโดยเฉพาะยิ่งอันวาร์ อิบราฮิมและก็โดนัลด์ทรัมป์ ทีนี้ผมมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับอันวาร์ อิบราฮิมเล่าให้ท่านผู้ชมฟังซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่ มีที่มาที่ไปนะฮะ อันวาร์ อิบราฮิมนั้นจริงๆแล้วลึกๆแล้วเป็นคนของตะวันตก แนวทางวิธีการคือวิธีการทางตะวันตกโดยชัดเจน คนที่ใกล้ชิดกับกลุ่มประเทศจีนมากที่สุดก็คือ นาจิบราซัก ซึ่งถูกจำคุกในข้อหาฉ้อโกงเงินของประเทศมาเลเซียติดคุกอยู่เข้าใจว่าคงจะได้ออกเร็วๆนี้ นาจิบราซักเป็นคนที่เน้นเรื่องโครงการและความร่วมมือกับประเทศจีนอย่างจริงจัง และก็ไม่เอาตะวันตก นะฮะ ท่านผู้ชมผมจะเล่าประวัติตำนานของอันวาร์ อิบราฮิมให้ฟังอันวาร์ อิบราฮิมจะได้เข้าใจ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ หรือคศหนึ่งเก้าเก้าเจ็ด ในช่วงที่ไทยมีต้มยำกุ้งนั้น เนื่องจากว่าค่าเงินของประเทศในภูมิภาค เอเชียตะวันออกเฉียงใต้โดยเฉพาะยิ่งประเทศไทยมาเลเซียสิงคโปร์ได้รับผลกระทบอย่างหนัก จากการมาเล่นค่าเงินของ นักเก็งกำไรเงินอย่างเช่นในจอร์จโซรอสและก็อีกหลายๆเจ้า ตอนนั้นมหาเดช ท่านโมฮัมหมัดมหาเดชเนี่ยท่านเป็นนายกรัฐมนตรีมาเลเซียและคนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังก็คืออันวาร์ อิบราฮิม มหาเดชนั้นชาตินิยม บอกว่าไม่ได้แล้ว ถ้าไม่ปิดกั้นเงินดอลลาร์แล้วเนี่ยเงินริงกิตมาเลเซียก็จะล่มสลายตามไปด้วย นะฮะท่านมหาเดชเลยประกาศให้ปิดประเทศในเรื่องของเงินดอลลาร์ไม่เอาเงินดอลลาร์เข้ามาแลกหรือเอามาเล่นอะไรทั้งสิ้น ท่านผู้ชมรู้ไหมฮะคนที่ค้านท่านมหาเดชคืออันวาร์ อิบราฮิม เพราะตอนนี้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คืออ้างถึงความเป็นสากลอ้างโน่นอ้างนี่ สไตล์ของอันวาร์ อิบราฮิมเนี่ยผมอดนึกถึงคนไทยในบางคนไม่ได้ที่ชอบอ้างความเป็นสากลแต่มหาเดชท่านต้องการเอามาเลเซียให้รอด ก็ปรากฏว่าพอหลัง สองพันห้าร้อยสี่สิบ แล้วเนี่ยมีเงินริงกิต ของมาเลเซียที่อ่อนค่าลงนิดเดียว ไม่เหมือนเงินไทยเงินบาทไทยนะฮะที่จาก ยี่สิบห้า บาทอ่อนลงไปถึง ห้าสิบสอง บาท แล้วตอนหลังก็ตีกลับมาเป็น สี่สิบ กว่าบาทก็ยังสูงอยู่ นะฮะ มหาเดชท่านทำอะไรมาท่านก็เลยปลดอันวาร์ อิบราฮิมออก ทั้งสองคนก็เลยเป็นศัตรูกันตั้งแต่นั้นต่อมาเป็นต้นมาตลอดเวลา เพราะฉะนั้นแล้วจะถ้าเราดูพฤติกรรมอันวาร์ อิบราฮิมเมื่อสมัยนั้นยุคนั้น เราจะเห็นได้ชัดเลย นะว่าอันวาร์ อิบราฮิมนั้นจิตใจยืนอยู่ที่อเมริกา ที่ผมไม่เข้าใจอย่างหนึ่งว่า อันวาร์ อิบราฮิมพอมีเรื่องขึ้นมาปังปั๊บเนี่ยพอมาพอ คุณอนุทินประกาศออกมาชัดเจนว่าจะยกเลิกข้อตกลงในเรื่อง Joint Declaration ที่มีนายทรัมป์ด้วยนายอันวาด้วยรวมหัวกันประชุมกันที่กัวลาลัมเปอร์ ในช่วงที่ประชุมอาเซียนชุกนั้น นะฮะเมื่อเร็วๆนี้เอง อันวาร์ อิบราฮิมเนี่ยฮะแทนที่จะโทรศัพท์ไปหาฮุนมาเน็ต แล้วก็ตำหนิติเตียนฮุนมาเน็ต นะฮะ ไม่ กลับโทรศัพท์มาหาอนุทินขออนุทินอย่าไปยกเลิก นะคุยกันต่อไปดีกว่า นะฮะผมเคยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังแล้วใช่ไหมว่าไอ้ฮันอันวาร์ อิบราฮิมเนี่ยมันแสบมันแสบยังไง เพราะเพื่อนสนิทของมันคนหนึ่งซึ่งเป็นคนจีนมาเลเซีย ได้รับสัมปทานจากฮุนเซนในการเปิดบ่อนคาสิโนที่ใหญ่ที่สุดในพนมเปญ แล้วระบุด้วยนะว่าในรัศมีรอบสองร้อยกิโลเมตรรอบพนมเปญนั้นไม่ให้ใครมีสิทธิ์เปิดบ่อนการพนันเลยนะฮะ แล้วก็ไอ้ในทุนของของมาเลเซียคนนี้เนี่ยมันเอาบริษัทมาไปจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์ที่ฮ่องกง และมันเป็นคนใช้เงินสนับสนุนการหาเสียงเลือกตั้งอันวาร์ อิบราฮิม อันวาร์ อิบราฮิมเลยต้องปกป้องเขมรเต็มที่ เพราะฉะนั้นเผอิญเผอิญจังหวะโชคร้ายของประเทศไทย และโชคดีของมันตรงที่อันวาได้รับเลือกเป็นประธานอาเซียน ในปีนี้ผมก็ภาวนาเช้าภาวนาเย็นให้มันหมดวาระสักที จะได้ย้ายไปอยู่ที่ฟิลิปปินส์ นะฮะมันก็เลยใช้อำนาจตรงนี้แล้วมันเนี่ยเป็นปี่เป็นขลุ่ยกับโดนัลด์ทรัมป์ นะฮะโดนัลด์ทรัมป์แน่นอนที่สุดนะจะเสียหน้าเพราะถ้าไทยไม่ยอม ผมคิดว่าสิ่งที่น่าที่จะยุติธรรมกับไทยที่สุดสิ่งแรกที่เราพอจะรับได้ คืออันวาจะต้องตำหนิฮุนมาเน็ตทันที มีหนำซ้ำสำนักข่าวของมาเลเซียก็ยังลงข่าวผิดลงข่าวปลอมหาว่าไอ้ระเบิดอันนี้เนี่ยมันเป็นระเบิดใหม่ มันมันไม่ใช่ระเบิดใหม่เป็นระเบิดตัวเก่าที่ฝังเอาไว้ ตอนหลังพอเจอความจริงเสนอเข้าไปปังมันถึงพลิกพลิกว่ามันลงข่าวผิดแสดงว่า มาเลเซียนี่เป็นคนที่คบไม่ได้จริงๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งตราบใดที่ยังมีนายกรัฐมนตรีอันวาร์ อิบราฮิมอยู่นั้นเป็นคนกะล่อน เพราะแล้วไทยถึงเวลาที่ต้องแสดงจุดยืนอย่างชัดเจน แล้วผมก็ต้องขอชมเชยนายก อนุทินที่กล้าพอที่แสดงจุดยืนอย่างนี้แต่คำถามว่าจะยืนหยัดได้นานแค่ไหน นะฮะเพราะว่าไอ้ทรัมป์ก็เริ่มใช้การเจรจาการค้า มาบีบแล้วว่าถ้าสมมุติว่า ขอให้ขอให้การค้าให้ยุติก่อนตอนนี้การเจรจา จนกระทั่งเรื่องชายแดนเรื่อง Joint Declaration จบแล้วก็คือว่า บังคับให้ไทยยอมรับใน Joint Declaration ซึ่งอนุทินยกเลิกไป ถ้ายกเลิกไปก็จะเจรจาต่อไป ทีนี้ผมก็ต้องชมคุณสจีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ซึ่งท่านเป็นคนที่เห็นอะไรคือในรัฐบาลชุดนี้นะท่านผู้ชมครับ จะมีคนที่ทำงานเป็นเนี่ยมีอยู่ไม่กี่คนเองคุณสจีนั้นเป็นหนึ่งในนั้น คุณสจีบอกเราต้องหาตลาดใหม่ คุณสจีพูดโดยบอกว่าตลาดรัสเซียเป็นตลาดที่น่าสนใจมากคุณสจีพูด โดยไม่รู้ถึงภูมิรัฐศาสตร์และไม่เข้าใจประวัติศาสตร์ระหว่างไทยรัสเซีย ถ้าคุณสจีเข้าใจคุณสจีต้องเอามือตบหน้าผากเลยบอกอ๋อ ลำบากแล้วเพราะว่ากระทรวงการต่างประเทศไทย มันวรนุชมากมันเป็นคนสร้างปัญหาให้ระหว่างไทยกับรัสเซีย ด้วยความด้วยความเคารพท่านผู้ชม อย่าหาว่าผมเนี่ย มากระแซะกระแนะกระแหนลุงตู่อีกเลย แต่ว่า ลุงตู่โดย ตัวแทนก็คือดอนปรมัตถ์วินัย ซึ่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงต่างประเทศไทย ในวันนั้นเรื่องนี้ผมเคยพูดมาแล้วตั้งนานแล้วผมเป็นคนแรกที่พูดในวันนั้นที่รัสเซียกับยูเครนรบกัน นะฮะสหประชาชาติเนี่ย นำโดยทางตะวันตก ก็ยื่นข้อเสนอให้ ให้ให้ให้ ให้สภาของให้กลุ่มสมาชิกของสหประชาชาติลงชื่อประนามรัสเซียนะฮะ ก็ปรากฏว่าก็มีหลายส่วนที่ประนาม ก็มีหลายส่วนที่เงียบไม่ออกเสียง มีหลายส่วนบางส่วนที่ไม่มากนักสนับสนุนรัสเซีย ที่เราทำผิดพลาดอย่างยิ่งคือในขณะนั้นเนี่ย เราเฮาเลียน ดอนปรมัตถ์วินัยเฮาเลียนมาก เรื่องพวกนี้ท่านผู้ชมอย่าไปลืมประวัติศาสตร์ช่วงพวกนี้ต้องจำเอาไว้ นะฮะดอนปรมัตถ์วินัยเนี่ย มีมติให้ประเทศไทยร่วมประณามด้วย ซึ่งผมก็ถามตัวเองว่าเฮ้ยคุณดอน คุณไม่ได้ศึกษาประวัติศาสตร์เลยเหรอ ประการแรกไทยกับรัสเซียมีความสัมพันธ์กันตั้งแต่สมัยพระเจ้าซา พระเจ้าซาเลยมาจนกระทั่งพระเจ้าซากับพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าจุลจอมเกล้า สองท่านเป็นคนสนิทสนมมากในยุคที่เราโดนอาณานิคมต่างชาติลุกรานพระเจ้าซามาปกป้องเรา เสร็จเรียบร้อยแล้ว ความสัมพันธ์ก็ยังคงอยู่จนกระทั่งมาถึงยุควลาดิเมียร์ปูตินวลาดิเมียร์ปูตินเป็นคนพูด ว่าว่าวลาดิเมียร์ปูตินเคารพนับถือพระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าอย่างมากเพราะพระองค์ท่านทรงเป็นนักพัฒนาและพระองค์ท่านเป็นคนให้ความรู้ ให้ข้อคิดรัสเซีย ถึงประธานาธิบดีปูตินซึ่งมาเยือนประเทศไทย ให้หาทางวิธีเพิ่มผลผลิตทางการเกษตรและท่านก็แนะนำหลักเศรษฐกิจพอเพียงและท่านก็แนะนำเรื่องการเกษตรที่ถูกต้องไป ปูตินมีความเคารพนับถือประเทศไทยมากและปูตินไม่เคยทำร้ายอะไรประเทศไทยแม้แต่นิดเดียว ถ้าคุณดอน มีสติปัญญาบ้างจากสมองที่กลวงของคุณ ที่ตื่นมาหายใจเข้าก็แฮมเบอร์เกอร์หายใจออกก็เป็นแฮมเบอร์เกอร์คือฝรั่งเต็มตัว ถ้าคุณดอนมีวาระแบบนี้คุณดอนต้องบอกคุณประยุทธ์บอกว่าเรา ไม่ต้องประณามหรือไม่ต้องสนับสนุนของดออกเสียง แค่งดออกเสียงก็เป็นการแสดงน้ำจิตน้ำใจของเราแล้วที่ว่าเราไม่ได้ประณามรัสเซีย คนรัสเซียเหมือนคนไทยชาวสลาฟรักรักจริงเกลียดเกลียดจริงเราเสือกไปประณามเขาท่านผู้ชม เห็นยังฮะ ฝันร้ายทางประวัติศาสตร์ เมื่อไม่กี่ปีมานี้เองสมัยนายดอนปรมัตถ์วินัยเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อย ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ที่รัสเซียบุกยูเครนนะฮะ สองพัน เอ่อ no สองพันยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สามปีกว่าเกือบสี่ปีเอง ความจำผมยังสดๆอยู่ในหัวเลย ผมเนี่ยโกรธมาก ถ้าท่านผู้ชมเคยดู เรื่องที่ผมพูดเรื่องตอนนี้ผมจำไม่ได้แล้วพูดตอนไหนแต่ผมพูดไปแล้วแล้วผมพูดหลายครั้งด้วย คือผมตำหนิติเตียนในดอนปรมัตถ์วินัยให้เสียผู้เสียคนไปเลยแล้ววันนี้ผลก็มาละวันนี้คุณสจีจะไปเอา อ่ะ คุณสุภจีเนี่ยจะไปเอาเงื่อนไขอะไรไปคุยกับรัสเซียเขา นะเขาก็อาจจะรับปากต้อนรับคุณในฐานะที่คุณมาเยือน มิหนำซ้ำแล้วเราก็ตัดขาดกับรัสเซีย การบินไทยที่เคยบินไปมอสโกตอนนี้ก็ไม่บินแล้วตัดหมดทุกอย่างน้ำมันรัสเซียเราก็ไม่ยอมซื้อเขาในขณะที่อินเดียซื้อน้ำมันรัสเซียมาเอามากลั่น ในประเทศมัน ในราคาที่ถูกแล้วก็ re-export ออกขายต่อทำกำไรมหาศาลนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราเหมือนกับเราไม่ได้ยุ่งกับรัสเซียเลยแม้แต่นิดเดียว นะ การที่เราจะไปช่วยเขาในยามที่เขาทำศึกสงครามโดยซื้อน้ำมันเขาก็ไม่เสียหายอะไรเราก็ไปติดอเมริกา sanction รัสเซียเรื่องอะไรเราก็เสือกไป sanction กับเขาด้วยเสมือนหนึ่งเราเนี่ย ไปร่วมรบกับเขา แล้ววันนี้รัสเซียอีกไม่กี่วันนี้ไม่เกินสิ้นเดือนธันวาคมนี้ รัสเซียก็จะยึดกลุ่มพื้นที่ดอนบาสโดเนสได้หมดเลยโพครอฟซึ่งเป็นเมืองสำคัญมากในการเป็นด่านป้องกันทางตะวันออกเฉียงเหนือของตะวันออกเฉียงใต้ของยูเครนก็จะล่มสลายพังทลายซัปโปริเชีย เมืองคูบยันส์ก็จะพังทลายไปหมดตอนนี้รัสเซียลุกคืบตลอดเวลาทั้งแนวหน้าแล้วก็ชนะอย่างแน่นอน อี ยู ก็รู้ว่ายูเครนแพ้แน่นอนมีนาซ้ำไอ้เซเลนสกี้ก็โดนกล่าวหาว่าเป็นคนคอร์รัปชันเงินช่วยเหลือ ที่ทางตะวันตกส่งเข้าไปนะฮะ รูบิโอรัฐมนตรีว่าการต่างประเทศของอเมริกาก็บอกว่า ไม่รู้จะทำอะไรกับรัสเซียแล้ว sanction ไป sanction มาไม่มีผลเลยแม้แต่นิดเดียวเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเรายอมรับหรือไม่ฮะดอนปรมัตถ์วินัยคุณยอมรับหรือไม่ว่านโยบายต่างประเทศคุณและกระทรวงการต่างประเทศเนี่ยมันทำให้ประเทศไทยแม่งเรือหายตายโหง คุณยอมรับไหม ตอนนี้ผลมันเกิดขึ้นแล้วไง แล้วคุณจะให้คุณสุภจี ไปนั่งไปนั่งปั้นจิ้มปั้นเจ๋อนั่งคุยเรื่องอะไรกับเขา คุยเรื่องอะไรกับเขา นะฮะคุณไม่เคย give a damn เลยนะฮะกับเรื่องราวต่างๆในเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์กระทรวงการต่างประเทศแม่ก็ยังยึดหลักอเมริกาเป็นหลักนะฮะแม้กระทั่งเข้าไปเป็นสมาชิกของอินโดแปซิฟิก วัตถุประสงค์ของกลุ่มอินโดแปซิฟิกตั้งโดยอเมริกาก็ตั้งขึ้นมาเพื่อดึงเอาประเทศโง่ๆทั้งหลายเข้ามาร่วมเพื่อเอาไปคานปิดล้อมจีนเราเสือกไปเข้ากับเขาด้วยและคนที่เอาเข้าก็คือลุงตู่เรานั่นเองพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเชิญติ่งลุงตู่จะมาลงถล่มผมก็ลงมาได้เลยนะฮะที่จอดรถทัวร์ผมยังว่างอยู่นะฮะสร้างเอาไว้เยอะเหลือเกินแต่นี่คือความจริงที่พวกคุณปฏิเสธไม่ได้ ผมเผอิญคุณพวกคุณโชคร้ายหน่อยผมเนี่ยเป็นคนความจำดีแล้วผมเป็นนักประวัติศาสตร์ผมเอาเรื่องราวเก่าๆมาเล่าให้ฟังเพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันนี้มันเป็นผลพวงจากอดีตทั้งสิ้นที่มันเกิดขึ้น เราจะไปลืมประวัติศาสตร์ไม่ได้เลยเราจะลืมประวัติศาสตร์ไม่ได้ด้วยรัฐบาลไทยประเทศไทยที่รอดพ้นมาทุกวันนี้เพราะบุญบารมีนะฮะบุญญาธิการของรัชกาลที่ห้าในการปกป้องประเทศไทยยังคงเหลืออยู่จนกระทั่งเป็นที่ลือเรื่องว่าในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้นั้นมีประเทศไทยประเทศเดียวที่ไม่เคยโดน ลัทธิล่าอาณานิคมยึดประเทศไปไม่เหมือนลาว ไม่เหมือนลาวเขมรเวียดนาม มาเลเซีย มาเลเซียนั้นอังกฤษเอาไปนะฮะลาวเขมรเวียดนามนั้นฝรั่งเศสเอาไปแล้วก็ยึดพื้นที่ไทยอย่างเช่นพระตะบองเสียมราชศรีโสพล เอาไปแล้วยืน เอาไปเป็นเป็นเป็นประเทศเขมร จนกระทั่ง หลังสงครามโลกที่สองแล้วหลังจากลัทธิล่าอาณานิคม จบแล้วมันก็ยังเสือกเอา พระตะบองเสียมราชศรีโสพลและเกาะกงนะฮะประจันตเขตคีรีนะฮะเข้าไปแทนที่จะคืนให้ไทยมันไม่คืนมันกลับคืนให้เขมรทั้งที่นั่นเป็นดินแดนเก่าของไทยใช่ไหมท่านผู้ชมประวัติศาสตร์เราไม่จำไม่ได้เราต้องจำเอาไว้ให้มั่น